แอบเพ้อเลยเนาะนะ
ครับครับ
นี่นะ
ครับไม่ได้ว่าอะไรครับ ครับ เดี๋ยวนักวิ่งรอสักครู่นะครับ
ลมแรงนะครับลมแรงนะครับอัดไปดู
เปลี่ยนคนปักตะไคร้ด้วยเมื่อกี้ใครปักครับไปถอนเมื่อคืนเลยนะครับ อย่าโกหกชาวบ้านนะครับเขารู้แล้วนะครับ เอาคนใหม่เอาคนใหม่แล้ว
ให้ไปมาเด็กน้อยเลยกี้ ให้ไปมาเด็กน้อยเลยยิงกูแล้วยิงเสียแล้ว
โอ้เป็นอย่างเลยแรงเกินอ่ะ
ตู้เหรอถึงสายแล้ว
หลายครั้ง
อย่าไปอยู่ใกล้จอใกล้เส้นกลางนะครับขยับเข้ามานะครับ
สุดยอดแล้วตื่นเต้นได้เลย
รถหน่วยยุ่เลย
ไปพากันเก็บไปเลย
วันนี้วันที่1 พฤษภาคมครับ2565ครับเดือนพฤษภาคมแล้วครับ วันนี้เจอลมแรงอีกแล้วครับนันทวันของเรา
รถที่วันรถถึงละยี่ตัว
อะไรจะปลิวครับวันนี้
ที่เป็นพวกกามไม่ขาเราผมว่ากามไม่ขา ไอ้จีน่าเราจะได้เนี่ยจีบังไอ้จีบังขยาย ตัวบ้านติดราคา
โทรไปถามแล้วครับ โทรไปถามเทวดาแล้วบอกว่าแป๊บเดียว เดี๋ยวรอสักครู่ครับเรื่องลมเราเดาไม่ได้เลย เปลี่ยนคนปักยังลูก คนปักเมื่อกี้ไปถอนออกยัง
กระยาลาดิ
โอ้โหแม่คนงอเป็นเน่เลยกินอะไรเนาะ
กินอะไรบุญเนาะพวกยายบุญเราเคยเพื่อนกับยายบุญ
สุดยอดครับวันนี้กลาง
หลบทางรถหน่วยแล้วนะครับหลบทางด้วยนะรถมันยาว
บรรยากาศ
อย่านั่งเฉยนะครับ รถมองไม่เห็นนะครับ อย่าออกหนีนะครับ ยังไงรถอีกเราดีรถ ช่วยบอกรถด้วยช่วยบอกรถด้วย
เอารถไปบัง power ครับเพราะว่ากลัวลมจะมาแรงอีกครับ ใช้รถบัง power ครับ
โอเคโอเคพอให้
ลมแรงครับลมแรงครับ
จ
ตู้
อดแบบด้านข้างประมาณไม่บะคอยตกขยับตีน
เสียงกลางเอาลงหมดแล้วครับ ตู้เสียงกลางเอาลงหมดแล้วครับ
จอดด้านข้างจอดตีนซ้ายลำโพง
ลำโพงเสียงกลางครับตู้เสียงกลางเอาลงหมดแล้วครับ
ข้างอีกย้ายไปของใจ
ต่ำสุดเลยครับ
นี่สายลำโพงข้างใน รถจอดเอาเลยบักขยับเต้
วันนี้ขึ้นจอไม่ได้ครับดูแล้วครับ วันที่1ครับบ้านหนองบัว สุดยอดครับ ภาพนี้ครับหาดูยากครับ ร้านค้าปลิวเลยครับ
เอาไปไหนให้เดี๋ยว ขอเสียงคนอยากสนุกต่อหน่อยลูก ยอมแพ้ลมไหมวันนี้ยอมแพ้ไหม มีแวววันนี้ บรรยากาศแบบบ้านตะเมาะวันนั้นใกล้เคียงมากเลย
ได้สุดครับ
โอ้
ขึ้นจอไม่ได้แล้วครับวันนี้ดูแล้ว
เดี๋ยวแป๊บเดียวครับรอสักครู่เดียวครับ
อุปกรณ์ลงแล้วครับอุปกรณ์บางอย่างครับลงแล้วครับ
มือใส่ตู้ลงแล้ว
คลิปนี้สุดยอดมากครับ
ใจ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 ครับ
ขณะนี้ราวๆประมาณ 2 ทุ่มกว่าๆแล้วครับ ใช้รถหน่วยไปจอดบัง power ครับ ลมแรงครับ มีสิทธิ์ เวทีลอยครับ โอ้โหผ้าใบนะ
โอเคโอเคไปนะ
ตามเราจะจอดบังเราเลยไหม คลิปนี้ขอ 5-6 นาทีก็พอแล้วครับยอดแล้วครับ ต้องใช้รถหน่วยมาจอดบัง power แล้วครับ ดูตรงชาติครับโอ้โห โอ้โห นี่ครับตรงชาติครับ ระวังนะครับระวัง แรงสุดๆเลยครับโอ้โห โอ้ ขึ้นจอไม่ได้100%ครับ อะไรจะขนาดนั้นครับวันนี้ครับ กลางโลกกลางแจ้งเลยครับ เราจะใช้อะไรมัดครับถ้าดูแล้ว
การทำแบบนี้ด้วยไหมล่ะมัดก่อนในนาทีเลย
อะไรครับโอ้โห ของใครจะรอครับ ระหว่างลมแรงหรือไม่มีที่บังฝนตกครับไม่มีที่หลบฝน คลิปนี้ขอ 10 นาทีครับ ต่อได้แล้วครับต่อได้แล้วต่อได้แล้วต่อได้แล้ว
เห็นเธอเข้ามาข้างหน้าประตูยังช้าๆสายตาผู้ชายจ้องมองดูไปที่เธอเป็นเป้าหมายช่วยเดินผ่านฉันทีจะได้เอาหน้าไปไกลๆโอ้โอ้ เห็นเธอยืนอยู่ก็อยากจะเดินเข้าไปทักแต่เธอมาคนเดียวเธอมีลูกสาวฉันไม่ทราบอยากจะเข้าไป take care เข้าไปดูแลเธอไกลๆโอ้โอ้